จังหวะนี้โอแล้วก็โอลานโอลานไปทางขวาแล้วขึ้นยังอยู่ยังยังอยู่ จังหวะนี้มาที่ครูแม็กแม็กครูแม็กครูแม็กครูแม็กขึ้น ยังอยู่จังหวะนี้โอแล้วก็โอลานโอแล้วก็โอลานมาที่พ่อหนู พ่อหนูมาทางซ้ายหมุนเทิร์นขึ้นยังอยู่ขึ้นยังอยู่ มาที่ครูแล้วครูแม็กครูแล้วครูแม็กครูแม็กเอายังอยู่ยังติดอยู่ที่พ่อหนูพ่อหนูมาวนวนเอายังอยู่เอาดักมาไม่ได้ ออกข้างไป เอาสักครู่นะครับ โอเคเป็นลูกออกข้างไป มาที่ลิศและก็ลิชชี่ ขึ้น ยังอยู่ และโอลานเจอลิชชี่โอแล้วก็โอลานเจอลิชชี่โอ้โหเดินตัดมาไม่ได้
ตัดมาที่ครูแม็กครับการโต้กลับทันทีครับนะมองมาให้ทางขวาเพราะ พอหลบ ให้ครูแม็กครูแม็กมองหลอกยกขวาแล้วชูลูกนี้เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อย โอ้โห สุดแล้วก็สุดยอดสองคะแนนแรกจากครูแม็ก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 
ดอกไม้ขึ้นนำไปแล้วครับสองแต้ม
แล้วพอหนึ่งเรียบร้อยยังอยู่ยังแล้วก็ยังอยู่ขึ้น ยังอยู่ยังแล้วก็ยังอยู่ขึ้นยังอยู่เรียบร้อยยังอยู่
ให้ครูลิชชี่ทางด้านซ้ายตัดมากลาง ออกมาหาพระจ๊อบพระจ๊อบโอ้โหลูกนี้นะฮะหลอกมองแล้วก็ลูกนี้ทำชี้กันสำหรับครู
ดอกไม้ดอกไม้
ดอกไม้โอเคครับ ดอกไม้มาในเสื้อสีดำครับส่วนภูเขามาในชุดสีขาวครับ
และจังหวะนี้มาทางขวา คุณลิชี่ไปทางซ้ายแล้ว เออสักเออมีลูกบอลอยู่ในสนามนะครับระวังนะครับ อ่า เป็นลูกออกล้างบา
น่าเสียดายสำหรับหมู่ ภูเขาครับ
จังหวะนี้เป็นของงูภูเขาขึ้นมา
ขอโทษนะครับเมื่อสักครู่ได้แต้มนะครับครูคิวครับ
อ๋อเป็นจังหวะสองคะแนนใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
มาแล้วที่ ปอหนูสามยังอยู่ แล้วเล่นแล้วก็เล่นต่อ เล่นแล้วก็เล่นต่อ
ดูจากสรีระความสูงได้เปรียบทีเดียวครับสำหรับภูเขา โอ้ลิชชี่ลูกนี้พลาดไปสำหรับสองแต้ม ออกหลังไปครับเป็นการเริ่มเล่นของหมู่ภูเขา จากครูแม็ก
เป็นหมู่ภูเขามาทางซ้ายขึ้น ยังอยู่ แล้วภูเขาสวนกลับเออดอกไม้สวนกลับ
อ่าพอหลงลูกนี้อยู่ใต้แป้นแต่ทำชิ่งถูกพ่อหนูตัดมาครับ
พอหนูตัดมาแล้ว แล้ว
เรียบ
แล้วแล้วแล้วโอ้โหแล้วแล้วแล้วยัง
เรียบ
ยังอยู่โอ้โหจังหวะนี้ และสวนกลับมาโล่งโล่งโล่งยัง
ลงลงยังยัง
ยัง ยังอยู่
ยัง ยังสามแต้มคุณฤทธิ์โลหลอกลูกนี้เข้าซ้ายจู
ลิ โอ้ เข้าคะแนนโอ้โห
ทำให้หมูดอกไม้ขึ้นนำเป็นหกต่อศูนย์คะแนน
ลิชชี่ยิงแล้วทำหน้านิ่งเลยครับจังหวะนี้เพราะเหนื่อยครับเพราะเหนื่อย เอามาที่พ่อหนู และมาที่นาธานโอลานเอาโดนตัดบอลไปได้อีกแล้วแล้วลิ้นแล้วก็ลิ้น ชี่
สำหรับผู้ที่เชียร์
เออ ถ้าลูกบอลตายขอเวลานอกด้วยนะครับขอบคุณครับ
นี่ครับ
แล้วจังหวะนี้ ทางหมู่ภูเขาเซตแล้วขึ้น ยังอยู่ล็อกแล้วบอลเสริมขึ้นยังอยู่แล้วโอ้โห ขอเวลานอกครับขอเวลานอกครับผม ขอเวลานอกนะครับผม เป็นจังหวะออกหลังนะครับเมื่อกี้ไม่ใช่จังหวะฟาวล์นะครับผม
ภูเขาต้องการแก้เกมครับ
เหมือน ใช่ครับผมดูโค้ช เครียดๆครับตอนนี้
นี่นะสำหรับสรีระทั้งสองทีมนะครับถือว่าคู่ขี้สูสีได้เลยนะครับแต่ว่าในการตัดเกมครับ หมู่ หมู่ดอกไม้ทำได้ดีกว่าแล้วครับแล้วก็อาศัยการโต้กลับของพ่อหนูและคูริชี่ครับ อ่าครับขอเรียนเชิญ กรรมการผู้ตัดสินนะครับถ้าพร้อมแล้ว
ต่อต่อเลยครับ
ครับ
ระหว่างนี้นะครับเหลืออีกห้านาทีสุดท้ายกับสามสิบแปดวินาที เราจะไปดูกันว่า แล้วจังหวะนี้ขึ้น ยังอยู่ แล้วเป็นจังหวะสวนผัก
สวนกลับครับ
โอ้โหขายแค่ขนมแล้ว
ครูริชี่ฮะลูกนี้ชูไปชูต่อลูกนี้อยู่
แล้ว แล้ว
แต่ยังคลองไว้อยู่ได้ครับสำหรับหมูดอกไม้
และจังหวะนี้เอ้า สาม
สาม
อย่างอยู่
โต้กลับนะครับพยายามที่จะโต้กลับเร็วสำหรับพ่อหนูแต่โดนคูลิชี่ตัดมาได้ครับ
แล้วโอ้โหหลอก
และ
ซึ่งซึ่ง จังหวะนี้ เป็นคูลิชี่นะครับ ตอนนี้หมู่ดอกไม้นำมาแล้วสิบคะแนน
ต้องเป็นงานยากสำหรับหมู่ภูเขาครับจะแก้เกมอย่างไรให้ตีตื้นมาได้ครับ
ใช่ครับผมแล้วบอลยาวๆมาทางซ้าย ทางซ้ายมองแล้วเล่นไปทางซ้าย ยังยังไงขึ้นยังไงขึ้นยังยังยังไม่ขึ้นแล้ว เอ้าตัดบอล แล้วมาแล้วครับ ทางฝั่งภูเขาไปทางขวา และโอ้โหจังหวะนี้โอ้โห
ชิมมาหาโอลานะครับแต่ออกหลังไป
แต่เขาใส่เสื้อนาธานวันนี้ โอลานจะพึ่งหอก สู้ต่อไปโอลาน
ครับหมู่ดอกไม้ทำการลุกมาหาคุณแม็ก
และครูแม็กพยักหน้าแสดงว่าเข้าแผน ยังไง ลิ ลิชี่ และครูโอ้โหหลอกแล้ว ยังอยู่ โอแล้วก็โอลานโอแล้วก็โอลานไปแล้วจังหวะนี้มาที่บอลหนึ่งแล้วซึ่ง โอ้โห
ทำให้หมู่ภูเขานะครับ ได้คะแนนตีขึ้นมาสองแต้มนะครับ
ถูกต้องครับจังหวะนี้ ถือว่าตีไข่แตก ไข่ได้แตกไปแล้วจังหวะนี้มาทางขวาแล้ว ซึ่งยังอยู่ มาแล้วจังหวะนี้ขึ้นยังไม่ขึ้น บอลออก ข้างขวา
จะเป็นการเริ่มเล่นของหมู่ดอกไม้แต่ดูคุณแม็ก
โอ้โห สปีดต้นของเขาเหลือความคาดหมายจริงๆครับสำหรับครูแม็ก และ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  โอ้โห จังหวะนี้เป็นการ สามสิบสองนะครับผมเป็นการฟาวล์สองคะแนน
การชุดลูกจุดโทษจากพ่อหนูครับมาดูว่าจะได้คะแนนเพิ่มมาหรือไม่ครับ สำหรับลูกแรกพลาดไปครับสำหรับพ่อหนู
ซึ่งยังอยู่และเป็นจังหวะสวนกลับบอลยาวๆมาหาครูแม็กแล้วเออ รองเท้าต้องเปลี่ยนใหม่ครับแสดงว่า
จริงๆเมื่อกี้ครูแม็กคำนวณแล้วว่ายังไงจะไม่ออกครับแต่ว่ารองเท้าลื่นนะฮะ
ลื่นไปเหยียบเส้นครับผม
ก็เลยเหยียบเส้น มาให้โอลานโอลานให้พ่อหนู
มาที่ข้อหนึ่ง
พ่อหนึ่งโยกหลอกจ่ายให้พ่อหนูขึ้นมา
แล้วสาม
เรียบเรียบ
เออ แล้ว
โอ้ มา
ซึ่ง และเขากลับมาแล้วสำหรับโอลาโอลาน
ตีขึ้นมาสี่ประตูต่อสิบแล้วครับ โอเคครับ
และ โอ้โหแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้แล้วยังไงขึ้นยังอยู่ ออกหลังฝ่ายแต่เป็นฝ่าย ขอเวลานอกของหมู่ดอกไม้ครับผม
นี่ครับเป็นงานยากงาน หินของหมู่ภูเขาครับจะแก้เกมอย่างไรนะครับส่วนดอกไม้นี่ฮะ ผลของเขานี่จะทำอย่างไรให้คะแนนห่างห่างห่างนะครับแต่ตอนนี้โดนตีตื้นมา ใกล้จะ ถึงสิบคะแนนแล้วนะครับ อยู่ที่โค้ชทั้งสองทีมนะครับจะขึ้นเกมแล้วตั้งรับโต้กลับอย่างไรครับ
ใช่ครับผม
สำหรับวันนี้ครับครูคิวครับต้องขอขอบคุณคณะกรรมการนะฮะอาจารย์ผู้ตัดสินนะครับ
ใช่ครับผม
ที่เสียสละเวลาอันมีค่านะครับมาตัดสินกีฬาบาสสัมพันธ์ของพวกเรานะครับ
ใช่ครับผม และ
เป็นงานที่รู้สึกอบอุ่นนะครับแล้วก็ สิ่งหนึ่งนะครับที่ได้เกิดก็คือมิตรภาพนะครับต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับนักเรียนทุกคนและคุณครูนะครับที่สนับสนุนให้เกิดงานนี้ขึ้นมาครับ
ใช่ ถูกต้องครับผมเพราะถ้าไม่มีถ้าขาดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งงานนี้อาจจะไม่เกิดนะครับผม
โอเคครับคุณคิวครับตัดมาที่เกมการแข่งขันครับ จะเป็นการเริ่มเล่นจากหมู่ดอกไม้ครับโดยครูแม็ก
แล้วครูแม็กโอ้โหส่งแบบไม่มองหลอกหนึ่งทีแล้วแล้วโดนสกรีนแล้วขึ้น
เรียบ
ยังอยู่
มาตัดที่พ่อหนูครับมองขวามองซ้าย ตัดไปที่แดนกลาง
และจังหวะนี้ขึ้น ยังอยู่
โดนตัดมาได้แล้วโอ้โหลูกนี้พลาดฮะ
เอ้าแล้ว คนหนึ่ง
เรียบ
ยังอยู่ เอ้า
เรียบ
โอแล้วครับโอ
โอ้
ขึ้น
โอ้
แล้วยังอยู่
ครับมาครับซ้ายมีครูฤทธิ์ขวามีครูแม็กครูแม็กอยากให้ครูฤทธิ์เรียบเรียบ
ซึ่ง ซึ่ง
ให้ได้สิบสองแต้มสำหรับหมู่ดอกไม้
ถูกแล้ว และจังหวะนี้มาทางซ้าย ย้ายมาทางซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วโอ้โหส่งกันสวยมากแล้ว
เยี่ยม
ยังอยู่ สีขาวได้ก็คือหมู่ภูเขา ตอนนี้อีก และจังหวะนี้โอลาน ยังอยู่ แล้วว่าหนึ่ง ยังอยู่ ยังอยู่ แล้วบอลยาวๆมาแล้ว ซึ่ง
นี่ครับสำหรับการเล่นของหมู่ดอกไม้ครับครูฤทธิ์จะยืนซ้ายอยู่เสมอครับแล้วก็ทิ้งครูแม็กไว้ที่แดนหน้าครับ
และ จังหวะนี้ เป็นจังหวะสวนกลับโอ้โหแต่โดนตัดบอลแล้วทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันทันแล้
เรียว
ว
เรียว
ซึ่ง ฟาวลงครับจังหวะนี้นะครับผม สามสิบเจ็ดครับ เวลาเวลาขาดสามวิครับ
นะครับตอนนี้เวลาเหลือสามวินะครับ เราจะอิงเวลาจาก shot clock นะครับ เราจะอิงเวลาจาก shot clock นะครับเนื่องจาก เวลาป้ายใหญ่ของเรานะครับ ค่อนข้างที่จะเซตยากนะครับเราจะอิงสามวิจาก shot clock นะครับเป็นการยิงลูกบอลจากคุริชิ
หนึ่งแล้ว โอ้ ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีม
สนุกสุดมานะครับสำหรับ
การแข่งขันในแมตช์นี้ระหว่างหมู่ภูเขากับหมู่ดอกไม้